ชุดปลายสายที่ใช้นะครับผมเฮ้ยกูเปิดแฟลชทำไมวะ ชุดปลายสายที่ใช้ครับผม ตัวเบ็ดสาย PE ประกอบเหมือนไม้ตายครับผมธรรมดาธรรมดาเลย แล้วก็ทุ่นนะ วิธีหยอดหลุมก็คือนะครับ เราตั้งทุ่นให้เป็นไม้ตายนะให้มันจมนะจมเสร็จปุ๊บเราก็ลูดหาหน้าดินใช่ไหมครับ ลูดหาดินปุ๊บเนี่ยเราก็ลูดให้มันสูงๆขึ้นมาเลยนะทุ่นนะเดี๋ยวพามาดูวิธีการ ชวบ อันนี้เราก็จะมาหากันที่ริมตลิ่ง หย่อนไปปุ๊บเนี่ย นะครับทุ่นมันก็จะลงไปเซตใช่ไหม แล้วถ้าตรงไหนมันเป็นหลุมเนี่ยให้นึกภาพตามนะ เวลาเราตั้งไม้ตายแล้วตะกั่วมันแตะพื้นใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็นหลุมนะทุ่นมันก็จะไหลลงไหลลงไหลจมไปนะครับผมคือตรงนั้นมันเป็นร่องเป็นหลุมนะครับ ถ้ามันมีตัวเนี่ยพวกปลานิลเนี่ยมันทำความสะอาดหลุมแน่นอนครับผมมันคือจะข้ามของเราออกนะครับอันนี้เราก็ ค่อยๆลากมา ค่อยๆลากมาถ้าเจอหลุมนะทุ่นมันก็จะจมนะ ไม่รู้ในนี้เห็นป่ะถ่ายมือเดียวลำบากหน่อย แล้วก็ลากมาให้ทุ่นมันเดินทางมาครับ แวบแวบ ผมจำได้ว่าตรงนี้มีหลุม เพราะว่าเคยมาลากอยู่ นี่ แถวๆนี้แหละน่าทุ่นจมลงไปนะครับผมจมไปข้อหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะต้องมีอะไรแน่นอน นะครับ เดี๋ยวขอวางคันก่อนขอซูมดีๆกัน ในนี้น่าจะเห็นอยู่นะ โอเค เราก็ลากมาครับ ลากให้ทุ่นมันจมไปเป็นข้อๆไปครับ ก็ลองหยุดดูให้ทุ่นมันเซ็ตเนี่ยอย่างเงี้ยชัดๆเลยนะครับ หายไปข้อหนึ่งเลยทีแรกสีส้มมันโผล่นะ สันนิษฐานไปเลยว่าน่าจะเป็น ร่องเป็นหลุม เป็นช่องว่างอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่ว่าปลามันจะ มาทำหลุมทำอะไรไว้นะครับ แล้วก็นั่งเฝ้าเฮ้ยมีอาการมีอาการมีอาการ มีอาการเลยเนี่ยชัดๆเลย โฟกัสหน่อยลูก อันนี้ผมวางคันเบ็ดอยู่นะผมไม่ได้จับคันนะครับ แล้วคำถามคือเราสามารถวัดตอนไหนได้บ้าง เราก็วัดได้ทั้งตอนที่ทุ่นมัน ตอกลงไปหรือว่าถอนขึ้นมาอย่างช้าๆนะขึ้นลงอย่างสโลว์เนี่ย คือปลานะครับมันคาบตัวเบ็ดเราหรือว่าคาบชุดปลายสายไว้เนี่ย ยกออกจากหลุมที่มันอยู่นะครับ ทฤษฎีนี้ก็เป็นความเชื่อนะ เอาไปลองหาหยอดหาเล่นดูได้นะครับ แต่ตกเอาก็สนุกกว่าครับแต่อันนี้ก็เป็นทริค ที่เอาไว้ หาปลานิลอย่างหนึ่งนะครับผม ผมรู้สึกว่าทุ่นมันมีอาการนะ เดินซ้ายออกเดินออกเดินออกซ้ายเบาๆ มีไหลมีไหลมียกมีไหลมียก นี่สังเกตได้เลย ไหลลงไหลลง คือถ้าไม่มีปลาหรือว่าแสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างโดนสายเราให้มันขยับอย่างเงี้ยครับ เพราะว่านี่ผมตั้งไม้ตายไว้ก็ ให้ทุ่นมันจมไปเลยนะครับ สังเกตได้ว่าทีแรกผมตั้งไว้3ข้อตอนนี้มันเหลืออยู่2ข้อแล้วมันก็ดำผุดดำว่ายขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เห็นไหมมีอาการโยกเบาๆโยกเบาๆคือถ้ามันไม่คาบออกบางทีมันก็เป่าออกนะครับ แล้วเราก็จะลองสุ่มวัดดูนะ ตามสัญชาตญาณเลยนะครับผมของอย่างนี้บอกกันไม่ได้ ผมก็จะดูมัน จังหวะที่แบบมีจังหวะขึ้นหรือลงต่อเนื่องนะ สับได้เลยครับนั่นมียกมียกมียก มียกมียก ไหลลงแล้วนี่ไงโดนจริงๆด้วย โอ้โหเบ็ดเปล่าเบ็ดเปล่า ดูครับผม ซูมเอาซูมเอาซูมเอา เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ยปลานิลจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ละเดี๋ยวขอตั้งไว้ก่อนนะ เอาละเว้ยเบ็ดเปล่ากูทำงานแล้ว โอ้โหไม่มีใครถ่ายให้ ลำบากจริง เดี๋ยวปล่อยมันวิ่งก่อน น่าจะเป็นปลานิลแหละผมว่า โอ้โหร้ายกาจมากครับวิชานี้เอาไปลองเล่นดู ไม่รู้ว่าในนี้มันเห็นชัดไหมนะเพราะว่า ผมก็ตาหนึ่งก็ต้องมองทุ่นนะ ไม่ได้ว่างนั่งดูโทรศัพท์ตลอด ขอโทษด้วยนะถ้าว่า ภาพออกมาไม่สวยไม่นิ่ง <laughs> ทำอะไรลำบากยิงอยู่คนเดียว เรามาดูกันว่าใช่ไหมผมว่าน่าจะใช่อุ้ยหลุดโอ้โหแม่งเอ้ยจังหวะจะลุกพอดี หลุดไปแล้วโอ้ bye bye นะครับอ่ะแต่ก็อย่างน้อยก็ได้คลิปแล้วกันนะครับเห็นกันอยู่นะว่ามันกินนะครับ โอ้โห ได้หญ้ามาปลอบใจเลยทีนี้ อันนี้ผมไม่ได้เกี่ยวไว้นะเมื่อกี้จังหวะมันหลุดไป โอ้ยเซ็งเลย จะได้เห็นตัวกันแล้วเชียร์แต่ก็น่าจะเป็นปลานิลครับผมน่าจะ 99% เผื่อไว้ 1% อาจจะเป็นปลาอย่างอื่น <laughs> โอเคนะครับผมถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยช่อง 128 CLUB ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ